ถ้าคุณเล่นอย่างนี้นะ ใครก็ช่างเถอะที่มัน speed ได้เร็วๆ ถ้าไม่ฝึกซ้อมคือหายเกลี้ยง ฝึกอย่างช้ามากๆ คือคุณอย่าไปเริ่มเร็วเลยนะครับ การเล่นกำลังนิ้วคือมันเริ่มจากช้าๆ ถ้าคุณไม่มีกำลังนิ้วคือคุณจะ speed ไม่ได้ คนที่ speed ได้เขาฝึกกำลังนิ้วฝึกกายภาพอย่างต่อเนื่อง จนมีกำลังจนเชี่ยวชาญ ถ้าคุณไม่มีกำลังนิ้วนะนิ้วคุณไม่มีแรงไม่มีอะไรเลย คุณจะ speed กีตาร์ไม่ได้ และมันไม่ใช่ว่าคุณมีกำลังนิ้วตั้งแต่เกิดเป็นคนแข็งแรงไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับการฝึกฝน คุณฝึกทุกวันฝึกอย่างถูกต้อง 1 เดือน 2 เดือนอย่างเงี้ยเห็นผลแน่นอน แล้วไปเจอกับไอ้นักกล้ามที่มันยกไอ้นักกล้ามมันเล่นไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง การฝึกแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเป็นคนแข็งแรงมีแรงเยอะ หรือว่านิ้วคุณอ่อนแออะไรเนี่ยไม่ได้เกี่ยว หรือว่าคุณนิ้วแข็ง ผมซ่อมกีตาร์มา 10 ปีนิ้วผมแข็งไหมมันเกี่ยวกับการฝึกฝนทุกวันตะไบกีตาร์ตะไบ fret ทุกวัน นิ้วแข็ง นิ้วล็อกจากการทำงานนะ ก็มันยืดเส้นยืดสาย นะ ถ้าไม่ทำไม่ซ้อมกีตาร์มันก็ดีกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ข้ออ้าง ผมก็กลับมาเล่นได้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าผมไม่ซ้อมกีตาร์นิ้วมันก็เสถียรกว่าอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะ นิ้วคือมันต้องคลายมันต้องยืดแล้วก็มาฝึกฝน ทุกคนตื่นเช้ามามันไม่มีใคร speed ปลิ้วหรอกนะไมเคิลแองเจโลคือเล่นเร็วที่สุดในโลก อิงวี่มามทีนพวกเนี้ยระดับ1เบอร์1ตื่นเช้ามา warm นิ้วช้ามากๆ chromatic นี่แหละ เหมือนคุณตื่นเช้ามาเป็นนักวิ่งตื่นเช้ามาปั๊บคุณฟิวไปเลยเงี้ยมันไม่มีทางคือคุณต้องอุ่นเครื่อง นะอุ่นเครื่องทุกวันแต่ว่าถ้าคุณไม่ฝึกอุ่นเครื่อง คุณเป็นนักวิ่งอย่างผมเป็นนักวิ่งระดับจังหวัดเนี่ยถ้าผมไม่ ซ้อมเลย ไอคนที่ซ้อมทุกวันเร็วกว่าผมครับใครก็ช่างเถอะที่มัน speed ได้เร็วๆถ้าไม่ฝึกซ้อมคือหายเกลี้ยงอึดอัดอึดอัดอึดอัดนะครับสู้คนฝึกทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงแบบช้าๆไม่ได้ อย่างถ้าคุณเล่นอย่างนี้นะ คุณเล่นอย่างนี้ปั๊บ เราไม่ฝึกสัก1 เดือนเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนี้เหมือนเดิม เริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมครับดังนั้นคืออย่าทำให้ตัวเองเสียเวลาโดยที่ไม่ฝึกซ้อมนะถ้าใครอยากเก่งต้องฝึกซ้อม ครึ่งชั่วโมงมันอย่างต่ำ นะครับ